สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปุ้มปุ้ย พรรณทิพาตอบเหตุผลไม่เผยบุตร เรียกได้ว่าได้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัว ซึ่งทางด้านสามีนั้นก็ดูแลไม่ห่างสำหรับคู่ของปุ้มปุ้ย พรรณทิพาและกวินดูวาน ที่เพิ่งจะได้เห็นบุตรชายคนแรกแซนบลูสกายดูวานลืมตาออกมาดูโลกกว้างเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ซึ่งในอินสตาแกรมของปุ้มปุ้ยเธอได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่บุตรชาย เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นแถมภาพของปุ้มปุ้ยยังมีสีหน้าที่สื่อถึงอารมณ์อย่างมาก แต่เป็นความไม่โอเคที่สวยงามมาก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า you me three แต่กระนั้นปุ้มปุ้ยและกวินก็ยังไม่ได้เปิดเผยใบหน้าชัดๆของเบบีตัวน้อยลงในโซเชียลให้แฟนๆได้ยลโฉมกันสักที ทั้งนี้หากย้อนไปช่วงก่อนก็ไล่เจอน้องปุ้มปุ้ย พรรณทิพา เคยให้คำตอบเรื่องนี้ผ่านทาง ไอ จี Story หลังมีชาวโซเชียลเข้ามาถามว่าคิดยังไงกับเรื่องส่วนตัวของเบบีหรอคะ คนที่ติดตามจะได้เห็นน้องไหมคะ ซึ่งทางปุ้มปุ้ยเผยว่าเป็นเรื่องที่คิดหนัก และทำการบ้านหนักมากเรื่องนี้ค่ะ ปุ้มปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กจะได้รับจากผู้เลี้ยงดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะ จนกว่าบุตรจะเริ่มมีพัฒนาการด้านตัวตน สามารถบอกความรู้สึกได้ จำเป็นต้องขออนุญาตจากบุตรก่อนค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ